สวัสดีครับวันนี้พวกผม Re Yuuki TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะ พัสดุที่สั่งมาจากแอป Shopee นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็มาแกะกันดีกว่านะครับ ผมสั่งเป็น box set มานะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการแกะนะครับ แกะเลยครับผม ทำการแกะนะครับ รอแป๊บนึงนะ โอเค ก็น่าจะได้แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ นี่ครับแกะมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม ไหนดูซิ เป็นกล่องขาวนะ โอเคเดี๋ยวเราแกะมาข้างในอีกรอบนะครับ แกะข้างในอีกรอบนะครับผม ชืบ ห่อมันแน่นหนามากนะครับ โคตรจะแน่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะ กล่องขาวกันนะครับ ดูซิว่าแม่งจะสวยงามไหม แกะออกมาแล้วครับผม ชืบ นี่ครับผม โคตรสวยนะครับ โอ้ยแม่งกระดาษโคตรแข็งแล้วอ่ะ Boxset เดี๋ยวเราให้ดูด้านข้างนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับด้านนี้นะ ด้านบนก็เป็นลักพิมพ์นะครับนี่ครับผม ด้านล่างมีอะไรเอ่ย ก็จะมี รหัสสินค้านะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็มีแถมเล่มกล้ามด้วยนะครับ ในซีนนะครับผม นี่ครับ อันนี้ไว้สำหรับที่กั้นนะครับผม น่าจะใช่แหละ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มใส่หนังสือการ์ตูนนะครับผม เรื่องนี้นะครับมีชื่อว่า น้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมารนะครับผม เรื่องนี้ก็จะกล่าวถึงว่า พระเอกเนี่ย แล้วก็นางเอกเนี่ยครับ ยังไงเดีย เริ่มแรกก็คือไอ้พระเอกเนี่ยมันไปร้านอาหารนะครับ เพื่อ มาพบ พวกอะไรวะ ไอ้พวกมิโอะนี่แหละนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมดูนานแล้วเรื่องนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่านะครับผม เล่มแรกนะครับ เล่มที่1นะครับผม ก็ โทโจบาซาระคู่กับ นารุเซมิโอะนะครับผม นี่ก็เป็นเล่ม1นะครับผม ค่ายญี่ปุ่นที่ผลิตก็คือ โคโดคาวะนะครับผม มาซูมหน่อยครับ นี่ครับโคโดคาวะนะ แล้วก็ พิมพ์ที่ไทยก็สำนักลักพิมพ์เป็นคนผลิตนะครับผม ผู้แต่งก็คือเทสึโตะ อุเอสึนะครับผม แล้วก็ภาพก็มิยาโกะ คาชิวะนะครับผม ออกแบบตัวละครเนโกะซุเกะโอคุมะนะครับผม อะไรวะ นิโตพลัสนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันนะครับผม เล่มที่1นะครับ ใส่ไปเลยครับผม ชวบ โอ้โห สวยงามนะครับ ต่อไปก็ โทโจบาสระคู่กับเพื่อนสมัยเด็กนะครับผม อบกอดไว้นะครับผม เล่มที่2นะครับผม ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ตัวละครชื่อว่าอะไรวะ มันน่าจะมีบอกข้างหลังนะ อยู่ไหนเนาะชื่อว่าอะไรนะ ผู้หญิงผมสั้น เดี๋ยวดูก่อนนะครับ <coughs> ชื่ออะไรเนาะดูก่อน โนมากะยูกินะครับผม ผมสั้นนี่คือโนมากะยูกินะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราใส่เลยนะครับ เล่มที่2ชวบนะครับผม ใส่ไปโอ้โห สวยงามนะครับ ต่อไปเล่ม3นะครับ ก็จะมีโทโจบาสระ อุ้มมาเรียนะครับผม มาเรียก็คือปีศาจที่ติดตามนารุเซมิโอะนะครับผม ก็ น่ารักเหมือนกันนะครับผม เธอคนนี้นะ โอเค ใส่เลยฟับ สวยงามนะครับผม อันนี้ก็ โทโจบาราระคู่กับน้องยูกินะครับผม เล่มที่4นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าชื่ออะไรนะ ดูก่อนเนาะว่าชื่ออะไรนะครับผม ดูซิอยู่ไหนนะ อยู่ไหนฟะ ชื่อ ลืมอ่ะ อยู่ไหนฟ้า อยู่ไหนนะอ๋ออันนี้ คุรุมิแน่นอน นี่ครับผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุรุมินะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกัน ชืบใส่เข้าไป เป็นคลิปที่ยาวนานเหลือเกินนะครับอันนี้ก็ <laughs> เป็นอาจารย์นะครับที่อยู่ โรงเรียนเดียวกับโทโจบาซาระนะครับผมอาจารย์ใส่แว่นนะแล้วรู้สึกว่าคนนี้จะเป็นเทพธิดาด้วยนะครับผมในภาค2นะ เปิดเผยความลับว่าเป็นเทพธิดานะครับผม ก็ไอคนนี้ก็อะไรนะ ลบความจำของโทโจบาซาระแล้วก็ใส่ความจำเข้าไปใหม่นะในภาค2ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ชืบ ต่อไปนี่ก็เล่มที่6นะครับผม อันนี้ปีศาจของโซโลเกียนะครับผมอดีตปีศาจโซโลเกียนะ อันนี้มันเคยเป็นข้ารับใช้ของโซโลเกียนะครับผม แล้วอันนี้ก็โทโจบาสระนะครับผมก็ประมาณนี้นะใส่เข้าไปเลยครับผม ชืบ ชวบใส่ไปแล้วนะครับผม ต่อไปก็เล่มที่7นะครับผม อันนี้ก็คู่กับมิโออีกแล้วนะครับผมบาสระนะครับผม นี่ครับเล่มที่7นะ ภาพสีก็สวยงามนะครับผมนี่ เด็ดจริงๆเลยนะครับผม เพิ่งมาให้ดูภาพสีเนี่ยนะ โอเค ต่อไปก็ เล่มที่8ก็คู่กับมาเรียอีกแล้วนะผมโทโจบาสระนะ เล่มที่8นะครับผม ชวบ ต่อไปก็เล่มที่9นะครับผม ก็เด็ดจริงๆนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะรวมตัวละครหมดเลยนะผมมีมิโอะแล้วก็ บาสระแล้วก็ยุกินะผมแล้วก็ อะไรวะมาเรียครับผมแล้วก็ปีศาจโซโลเกียนะโอเคประมาณนี้ ก็เล่มที่9นี้นะก็จะมีฉากสวิตเยอะเลยนะครับผมเล่มท้ายๆนะ มีฉากสวิตแน่นอนอะ ท้ายๆเล่มนะครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่เลยแล้วกันนะครับผม โอเค โอ้โหไม่มีถุงซิปล็อกนี่ใส่ง่ายขึ้นเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับการใส่ box set นะครับผม พอใส่แล้วก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหภาพแม่งโคตรเงานะครับผม โอ้โหดีจริงๆนะครับผม ไอ้บล็อกนี้ผมซื้อมาสักประมาณ543บาทนะครับผม จริงๆเขาลดเหลือให้600นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ550ดิ แล้วคราวนี้มันรวมค่าจัดส่งก็600กว่าบาทนะแล้วก็ ใช้อะไรวะใช้คอลดไปอะเหรียญนะครับผมใช้เชลลดนะ ก็เหลือ543บาทนะสำหรับบล็อกนี้นะโอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปกับ Boxset น้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมารนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม